เรียกได้ว่าตลบอบอวลไปด้วยความอบอุ่นจริงๆค่ะสำหรับงานทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กพิการซ้ำซ้อนบ้านราชาวดีปากเกร็ดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เนื่องในโอกาสวันเกิดของนักร้องหนุ่มจากบ้านเดอะสตาร์หนุ่มโตโน่ภาคินที่ตรงกับวัยเบญจเพส 25 ปีไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยงานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับมาร่วมทำบุญฉลองวันเกิดกันมากมายก็ทำเอาเจ้าของวันเกิดเป็นปลื้มไม่น้อยและถึงกับน้ำตาซึมเพราะไม่คิดว่าแฟนคลับจะมากันเยอะแยะขนาดนี้ค่ะ
งานวันเกิดครั้งอันนี้ครั้งแรกเลยครับเพราะว่า เมื่อปีที่แล้วก็ติดละครเวทีครับก็ไม่ได้มาร่วมกันกับแฟนคลับทำอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามาปีนี้ พอดีวันที่29ผมติดถ่ายละครนะครับก็เลยได้ มาทำบุญกันวันนี้ครับวันที่1แฟนคลับเขา ก็แนะนำแล้วก็ ประชุมกันกับขับของพวกเขาเองนะครับว่าอยากจะมาทำกันที่นี่เราก็เลยโอเคก็ทำงานแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมงานอะไรมากันยังไงแต่ว่า ผมตั้งใจไว้ว่าจะทำบุญนะครับจะทำบุญกันธรรมดาหรืออะไรเงี้ยครับพอได้มาเจอพวกเขาเราก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากเป็นแล้วก็คิดว่าลูกผู้ชายควรจะเป็นนะครับนั่นก็คือ การทำเพื่อคนอื่นนะครับแล้วก็การทำให้คนอื่นเขายิ้มการทำให้คนอื่นเขามีความสุขตอนนี้ยังไม่ได้แก้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้แก้ก็ฟังผู้ใหญ่เขาไว้ครับว่าเบญจเพสแต่ว่าผมก็เชื่ออยู่อย่างเชื่อว่า ถ้าเราคิดดีทำดีครับก็ไม่ได้กลัวว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับผม ก็ได้ยินว่าอาจจะเป็นแบบเป็นปีแบบปีชงหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับทำให้มันก็มีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเชื่อจริงๆคือ เราคิดดีครับเราคิดดีแล้วเราทำดีแล้วถ้ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเราก็เกิดก็เกิดครับแต่อย่างน้อยเราก็ทำดีครับครับ
ส่วนเรื่องผลงานละครเรื่องบุหงาหน้าฝนที่เพิ่งจะบวงสรวงไปเมื่อไม่นานมานี้ได้มีข่าวออกมาว่าบทพระเอกก่อนหน้านี้นั้นวางไว้ให้กับหนุ่มสนยุคทรงไพศาลแต่ไปไปมามาบทนี้กลับตกเป็นของหนุ่มฮอตอย่างโตโน่ภาคินคนนี้โดยเขาก็บอกว่าได้รับรู้เรื่องนี้มาบ้างและก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นการเสียบแทนที่ใครแต่ทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมมากกว่าค่ะซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยต่อด้วยว่าการที่ได้มาแสดงในละครเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกๆดีกับบทบาทที่ได้รับก็คือบทบาทของมหาเศรษฐีพันล้านค่ะ
ครับก็ มันจะเป็น เอาคือมันจะเกิดอะไรก็ได้ครับ จะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าเราก็ยึดในสิ่งที่เราเชื่อ นะครับทำเพื่ อความสุขของคนอื่นนะครับเพื่อ คนที่เรารักผมเชื่อตรงนี้ครับส่วนเรื่อง ว่าดวงมันจะดีหรือว่าดวงมันจะไม่ดีก็ ให้เป็นเรื่องของดวงซึ่งเรา กำหนดเองไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า ก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นการเสียบแทนใครหรืออะไรหรอกครับเพียงแค่ว่า ที่ผมได้ยินมานะครับคือบุหงาหน้าฝนเคยคิดจะมาทำเคยคิดจะทำแล้วหลายครั้งผมก็ไม่ทราบว่าติดเรื่องอะไรกันบ้างอาจจะ production หรือเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่เพียงแค่ว่า พอมาเป็นปีนี้เนี่ยเราต้องมาเป็น มารับบทนะครับแทนสนแต่จริงๆก็ไม่ใช่แทนสนเพราะว่าสนก็มีละครเรื่องใหม่นะครับที่เป็นของเขาจริงๆผมไม่ได้มาแทนที่ใครหรอกครับ ครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็เปลี่ยนทุกตำแหน่งนะครับถ้าเป็นฟุตบอลก็เปลี่ยนตั้งแต่โกยันกองหน้านะครับมันเป็นแผนงานที่ทาง Exact เขาจะทำละครเรื่องนี้แต่เพียงแค่ว่าตัวละครเขาก็อาจจะเคยวางไว้จริงๆแล้ววางไว้หลายคนครับแต่พอดี หวยมาออกที่เราครับตอนนี้ถ่ายไปได้ประมาณ 30% แล้วครับแล้วก็ผมมีความสุข กับเรื่องนี้มากๆเลยครับมันเป็นเรื่องที่3แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ ในบทเนี่ยค่อนข้างจะห่างตัวผมอยู่เยอะนะครับนั่นก็คือการเล่นเป็นคนรวยนะครับซึ่งผมไม่ก็ ค่อนข้างยากสำหรับผมว่าคนมีเงินเป็นพันล้านเนี่ยเขา คิดเขาทำตัวกันยังไงแม้กระทั่งผมต้องไปเรียนแม้กระทั่งการ ใช้ช้อนใช้ส้อมนะครับเราได้มาร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่กัปตันพี่หนุ่มสันติสุขพี่ภูริทุกคน ก็ให้ความรู้หรือว่า สอนผมอะไรได้หลายอย่างนะครับต้องเล่นบทในการ เชื่อดเฉือนกันระหว่าง กับพี่ลิกับพี่กัปตันพี่หนุ่มอะไรอย่างนี้ครับรู้สึกสนุกมากเลยแล้วน้องชะเอมก็เป็นนางเอกที่น่ารักมากครับบทวันแรกเนี่ยที่ไปถ่ายเนี่ยผมลงมาจากรถใช่ไหมครับ แล้วมีคนมาเปิดประตูรถให้ผม ผมก็ลืมตัวผม ก็ขอบคุณคนเปิดประตูรถก็ลืมไปครับว่าเขาเป็นคนขับรถให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ ต้องฝึกแต่ว่าก็ได้ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ